ถ้าให้จุดไหนต้องให้จุดนั้นมันจะมาเยอะๆ นี่ให้นกด้วยนี่ให้นกด้วยนี่ ให้นกด้วยนกเขาก็จะมาเองนั่น ไหนโบเก้อยู่ไหน โบเก้อยู่ไหนคะโบเก้อยู่ไหน พ่อก็หวาดเสียวโทรศัพท์ตก พ่อจับไม่ถนัดเว้ยปลาตัวใหญ่เลยนะนี่ อ๋อโบเก้มาให้อาหารปลาอยู่ที่บึงพลาญชัยนะคะ
ค่อยแบ่งให้นะนี่จับนี้ก็แบ่งให้นี้
ไหนไหนไหนปลาอยู่ไหนไหนโอ้โห โบเก้โยนขนมปังโยนขนมปังไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดู พ่อดูพ่อดูพ่อ
อ้าวโยนไปโยนไปโยนไปลูกโยนโยนโยน โอ้โหโยนไกลมาเลยดูนะ เอาโยนลงไปลูกโยนลงไปโบเก้โยน โอ้โหปลาเยอะเลยนะคะโอ้โหโบเก้ให้อาหารปลาโอ้เร็วมากเลยทำไมให้เร็วขนาดนี้แม่บุ๋มยังช้าเลย โอ้โหมาแล้วเยอะเยอะเลยเยอะเลยเห็นไหมเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
แม่เลี้ยวเหรอ
เขามาแล้ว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  โอ้โบเก้โยนแรงมากเลยนะคะโอ้โหคำใหญ่ โว้ยสุดยอดเลย ไหนดูสิ
โอ้
สุดยอดเลย
ทีละนิดสิหมวย
โอ้คำใหญ่เกินนะลูกนะ <laughs> ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนวันนี้มาไหนนะมาไหนนะบอกพ่อสิ มาไหนบึงไหนนะบึงอะไรนะ บึงลานชายโยนตรงนี้ก็ได้ค่ะ
แกทำอะไรอยู่แกทำอะไรอยู่
ให้อาหารอะไรให้อาหารอะไรให้ขนมปังให้อาหารอะไร ให้นกด้วยข้างหลังข้างหลังลูกนี่ข้างหลังแม่บุ๋มลงมา ให้นกด้วยให้นกด้วยค่ะนกจ๋า
โยนลงเลยโยนลงโยนลงพื้น
นี่ โยนเลยโยนเลยนั่นนั่นนั่น้
นกมากินแล ว
นั่นไงมาแล้วโอ้ย
โอ้ยให้ทั้งนกทั้งปลา
โอ้ยสองเลย โอ้ยมาแล้วสามมาแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วห้าตัวหกตัว เจ็ดตัวแปดตัว เฮ้ยทำไมมาหาโบเก้เยอะจังเลยลูก <laughs> แม่บุ๋มแม่บุ๋มให้อีกค่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอโอ้มาเยอะเลย อร่อยไหมถามนกสิลูกอร่อยไหม บุ๋มบุ๋มโยนตรงเท้าบุ๋มอะไม่ต้องไกล โยนลงตรงเท้านกจะได้ไปใกล้ๆโอ้ยอย่าคำใหญ่เลยลูกแม่บุ๋มแบ่งให้ลูกหน่อย โอ้โห โอ้โหโบเก้สุดยอดเลยให้อาหารนกนะคะ
แบ่งให้คนเล็กๆเหมือนแม่ให้เนี่ย
เล็กๆให้เล็กๆลูกเล็กๆเร็ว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 นกมาแล้วเยอะเลย
เล็กๆลูกคำเล็กๆค่ะคนเก่ง ล็กๆค่อยๆแบ่งให้กินคำเล็ก
แม่บุ๋มให้เก้นั่งได้ไหม เก้นั่งลงนั่งเหมือนแม่บุ๋มเร็วนั่งเหมือนแม่บุ๋มเร็วจะได้ใกล้ๆนกสวยมากครับ ถามชี้อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ โอ้โหมาเยอะเลยโหแห่กันมาแล้วแห่กันมาแล้ว ยิ่งมาเยอะเลยยิ่งมาเยอะเลย โอ้โหสุดยอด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  วันนี้โบเก้มาเที่ยวบึงพลาญชัยนะคะ มาให้อาหารนกอาหารปลากับแม่บุ๋มนะคะเด็ก หญิงโบเก้เป็นเด็กใจบุญนะคะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
มาได้ป่ะ
เอ้
บ๊ายบายบ้าด้วยบ๊ายบายกล้องเลย
ย จ้าเดี๋ยวพ่อปิดแล้วนะโอ้โหสุดยอดเลยไหนดูนกสิ เยอะเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะนี่ โบเก้มาสะพานนะคะสะพานสวยเลย โอ้โห โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วทำไมมาเยอะจัง นี่แน่ ถามนกสิอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะนก โอ้ยบินสูงจังตรงนี้ โอ้ยบินสูงจัง โอ้แซ่บเลยโอ้ให้หมดเลยเหรอคะแม่ผมค่ะ <laughs> ให้ลูกให้สิคะ <laughs> แม่ผมอย่าแย่งให้ลูกสิ โอ้โห โยนใกล้ๆลูกโยนใกล้ๆโยนใกล้ๆ บ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนพ่อปิดแล้วนะแม่ผมบ๊ายบายด้วยครับ